จ๋อครับ ต้องหาอะไรล่อฮะ จ๋อ กินไหมนี่ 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 <laughs> จะกินไหมเอ่ยมันเล่นตัวนะ อิ่มแล้วนี่ อะไรอ้วนๆข้างบนนะ จะลงมาไหมนี่ จ๋อกินไหมนี่ คันข้างบนน่ะ เมินนะ โอ้ยตัวอะไรอ้วนๆวะไม่ลงมานี่ หล่อเลย ไม่กินจริงนี่ <laughs> มาเร็วลงมาเร็ว ตัวนี้ต้นมะเกลือหรือเปล่า จ๋อไม่ลงมาเก็บดีกว่า มันกินแล้ว ก็เท่อยู่นะ โอ้โห เบรกดีเหลือเกิน อ่ะ มาแล้ว กินไหมเนี่ย กินองุ่นก่อนไหม อ่ะ กินนี้ก่อน กินก่อน กินก่อนแน่ ท่านประธาน ท่านประธานครับ กินก่อนไหมครับท่านประธาน ก่อนที่ท่านประธานจะเกากินก่อนไหมครับ กินไหมเนี่ย ตื้อๆอย่างเงี้ย งับนะฮะ จ๋อยจ๋อ มันเขี้ยวจ๋ออะ น่ารักน่าชังเกิน ลูกใครเหล่าเต้าเนี่ย ใครเอากล้า น่ารักขนาดนี้ใครกล้าเอามาปล่อยเนี่ย หืม